อันยอง สวัสดีครับทุกคน ถ้าหากเราจะพูดถึงศิลปินไทยที่โลดแล่นอยู่ที่เกาหลี หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของ แบมแบม กันต์พิมุกต์ ภูวกุล หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ แบมแบม GOT7 เรื่องราวน่าสนใจของแบมแบมจะมีอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลย ล่าสุดแบมแบมได้ย้ายต้นสังกัดใหม่อย่าง Abyss Company และได้เดบิวต์เดี่ยวในมินิอัลบั้ม riBBon ในเพลงไตเติ้ลชื่อเดียวกัน ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด ไปติดตามมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงกันได้เลย ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่จากช่องโอติ่งนะครับ จะมีสักกี่คนครับ ที่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร อยากทำอะไร ตั้งแต่ยังเด็ก และเริ่มลงมือทำมันอย่างจริงจัง ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงเด็กหนุ่มที่มีความฝัน แบมแบม GOT7 ในขณะที่เด็กทั่วๆไปอาจจะยังเรียนกันอยู่ เขาตัดสินใจทำตามความฝัน ข้ามน้ำข้ามทะเล เพื่อต้องการเป็นศิลปินที่เกาหลี กันต์พิมุกต์ ภูวกุล หรือแบมแบม ชื่อที่ตั้งตามตัวละครแบมแบมรับเบิลในการ์ตูนเรื่อง The Flintstones เขาเกิดที่กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรชายคนที่สามจากจำนวน สี่ คน มีพี่ชายสองคนชื่อเบียร์และแบงค์ และน้องสาวชื่อเบบี้ พ่อของแบมแบมเสียชีวิตตั้งแต่ตอนที่เขาอายุเพียง สาม ขวบ เขาจบการศึกษาระดับชั้นอนุบาลและประถมศึกษาจากโรงเรียนสายอักษร จากนั้นศึกษาต่อที่โรงเรียนปราโมทวิทยารามอินทรา จนถึงมัธยมศึกษาปีที่สอง และจบการศึกษานอกระบบ เมื่อปลายปี สองพันสิบเก้า ด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดสองสี่ แบมแบมมีความสนใจในวัฒนธรรมเกาหลี และเริ่มอยากเป็นนักร้องเพราะคุณแม่กชกร แม่ของแบมแบม เป็นแฟนเพลงและชื่นชอบเรน เธอพาเขาไปดูคอนเสิร์ตอีกด้วย นั่นจึงเป็นแรงบันดาลใจให้เขา เขาเริ่มเรียนเต้นและฉายแววความสามารถในด้านการเต้นตั้งแต่เด็ก จากการเข้าร่วมทีมวีซ่าคูลซึ่งหนึ่งในนั้นมีลิซ่าแบ็คพิงค์อยู่ด้วย แบมแบมได้ cover เต้นเพลงของเรน และได้เข้าประกวด Rain Cover Dance in Thailand พร้อมกับคว้ารางวัลชนะเลิศเมื่อปี สองพันเจ็ด ขณะมีอายุเพียง สิบ ปีเท่านั้น และคว้าอันดับ สอง ในฐานะสมาชิกทีมวีซ่าคูลจากรายการประกวด แอล จี Entertainer in Thailand นอกจากนี้ในช่วงวัยเด็ก เราอาจจะเคยได้เห็นแบมแบมผ่านโฆษณาที่ต้องเคยผ่านตาเรามาบ้าง เช่น โฆษณาคาปูริโกไจแอนโฆษณาเครื่องดื่มโอวัลติน
อยากไปไหนเลือกเลย
หรือเลือกไปดูจิงโจ้โคอาล่าที่ออสเตรเลีย
โฆษณาครีมอาบน้ำแพรอทโฆษณา เค เอฟ ซี
ผมเล่นเองครับแม่ So good.
เป็นต้น จนเมื่อเขาอายุได้ สิบสาม ปี แบมแบมได้ผ่านการออดิชั่นที่ เจ วาย พี World Tour Audition in Thailand และตัดสินใจเดินทางเป็นเด็กฝึกที่เกาหลีใต้ การต้องย้ายไปยังต่างประเทศตั้งแต่อายุยังน้อย แน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องง่าย เขาต้องปรับตัวและรับการฝึกฝนอย่างหนักในหลาย ๆ ด้าน ทั้งเรื่องภาษา การร้อง การแรป และการเต้น หลังจากที่เป็นเด็กฝึกกว่า สาม ปีครึ่ง เขาได้ปรากฏตัวครั้งแรกผ่านรายการ Survival ของช่อง Mnet ในรายการ Win Who is Next แบมแบม มาร์คต้วน แจ็คสันหวัง และยูคยอม ของ GOT seven พร้อมด้วยยังเค เจพัก วอนพิว ซองจิน และจุนฮยอก ของเดซิก แข่งกับเด็กฝึกหัดของค่าย วาย จี ที่ส่งทีม A และ B มา ก่อนที่ต่อมาพวกเขาจะเดบิวต์ในนาม Winner และ iKON หลังจากนั้นในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสิบสี่ เจ วาย พี ก็ประกาศถึงการเดบิวต์บอยกรุ๊ปวงใหม่ในชื่อ GOT เซเว่น ซึ่งเป็นการเดบิวต์บอยกรุ๊ปของค่ายต่อจาก ทู พี เอ็ม ที่เดบิวต์ในปี สองพันแปด วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันสิบสี่ GOT เซเว่น เดบิวต์ด้วยสมาชิก เจ็ด คนนำมาโดย เจ บี มาร์คต้วน แจ็คสันหวัง จินยอง ยองแจ แบมแบม และมักเน่ ยูคยอม ทั้ง เจ็ด เดบิวต์ด้วยมินิอัลบั้มแรก Got It ซึ่งนำมาโดยเพลง Girls Girl Girls ที่ได้ลุงผักพักจินยอง แต่งและ produce ให้ โดยแบมแบม มีตำแหน่ง sub rapper ของวง และได้ไปโชว์ debut stage ผ่านรายการ M Countdown หลังจากนั้นไม่นาน GOT เซเว่น ก็ได้เซ็นสัญญากับทาง Sony Music Entertainment เดบิวต์ทางฝั่งญี่ปุ่น พร้อมไป showcase ต่อหน้าแฟนๆญี่ปุ่นกว่า เก้าพัน คน และในปีเดียวกันเดือนมิถุนายน สองพันสิบสี่ ก็ปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ สอง Got Love นำมาโดยเพลง A ที่ได้ลุงผักอีกแล้วที่แต่งและ produce ให้ หลังจากนั้น GOT เซเว่น ก็ปล่อยมินิอัลบั้ม อัลบั้มเต็มและซิงเกิล มีเพลงดังมากมายเช่น Just Right If You Do Never Ever Lullaby Hard Carry และอีกหลายๆเพลงที่ทำยอดขายมากมาย และได้รับความนิยมไปในหลายประเทศทั่วโลก พร้อมทั้งกวาดรางวัลหลายสำนัก รวมถึงมีทัวร์คอนเสิร์ตและแฟนมิทติ้งในหลายๆประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา แคนาดา ญี่ปุ่น ไต้หวัน ฮ่องกง ออสเตรเลีย เป็นต้น รวมถึงในประเทศไทยอีกด้วย เรียกได้ว่ามีแฟนคลับของ GOT เซเว่น หรืออากาเซ่อยู่ทั่วทุกมุมโลกจริงๆ ซึ่งนอกจากงานภายในวง แต่ละคนก็ได้รับงานเดี่ยวที่หลากหลาย ทั้งงานเพลงโซโล่เดี่ยว งานไป collab กับศิลปินอื่นๆ งานวาไรตี้ งานแสดงซีรีส์ เป็นต้น ซึ่งแบมแบมก็มีผลงานอื่นๆที่น่าสนใจ ที่หลายคนอาจจะรู้ หรือไม่รู้มาก่อน เราจะมาไล่เรียงให้ฟัง ผลงานรายการทีวีต่างๆ ที่เด่นๆ เช่น ในปี สองพันสิบหก แบมแบมและแจ็คสันได้ไปเข้าร่วมรายการ Real Men รายการ Real Variety ที่จะให้ดารานักแสดงหรือศิลปินไอดอลคนดัง ไปใช้ชีวิตและฝึกในค่ายทหาร และมีรายการวาไรตี้ดังๆ ที่ได้ไปออกอีกหลายรายการ ทั้ง My Young Tutor Where is My Friend's Home Uncontrollably Actor Knowing Balls Idolity Idol on Quiz เป็นต้น รวมถึงรายการในประเทศไทย เช่น I Can See Your Voice Thailand นักร้องซ่อนแอบ และรายการ GOT เซเว่น Real Thai ร่วมกับสมาชิก GOT เซเว่น รายการสามแซบ รายการ The Return of Superman Thailand รายการปริศนาฟ้าแลบ รายการโหนกระแส เป็นต้น นอกจากนี้เขายังมีความสามารถในการเล่นดนตรี ทั้งกีตาร์และเปียโน นอกจากนี้แบมแบมยังมีความสามารถในการแต่งเพลง โดยมีส่วนร่วมในเพลงของ GOT เซเว่น เช่นเพลง Everyday Something Good Paradise และเพลงที่มีส่วนทั้งเนื้อร้องและทำนองเช่น Remember You เก้าสิบเจ็ด Young and Rich Cold Believe Waiting for You และเพลง Party ซึ่งเป็นเพลงโซโล่เดี่ยวของแบมแบมในอัลบั้ม Present You เป็นต้น แบมแบมยังเป็นคนที่เต้นได้หลากหลายแนว และแฟนๆ ก็ชื่นชอบลีลาการเต้นของเขา โดยเฉพาะการเต้นเกิร์ลกรุ๊ปทั้งในคอนเสิร์ตและรายการต่างๆ เช่น Weekly Idol เค บี เอส Song Festival ในเพลง Bad Girl Good Girl ร่วมกับมินฮยอก บี ทู บี และมินฮยอก Monsta X และยองแจ และ cover เพลง มิสเตอร์ Chu ของ A-Pink ร่วมกับเพื่อน GOT เซเว่น ที่เรียกได้ว่าเต้นจริตได้มาก แบมแบมเป็นแกนนำของเพื่อนร่วมวงอีกด้วย อีกทั้งยังมี Special Stage อื่นๆ เช่น stage ฉันหล่อไปร่วมกับแจ็คสันและยูคยอม ที่ทำเอาอากาเซ่ไทยกรี๊ดจนเสียงแหบ หรือจะเป็น stage เจ วาย พี Nation ใน สองพันสิบแปด เค บี เอส Song Festival ร่วมร้องแรปกับศิลปินอื่นในค่ายเป็นต้น แบมแบมยังมีโอกาสได้ทำหน้าที่ เอ็ม ซี ในหลายๆรายการไม่ว่าจะเป็น M Countdown หรือ เอ็ม ซี ในงาน Blue Dragon Film Awards ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ผ่านช่องทาง TikTok รวมถึงงาน Simply K-pop Contour เป็นต้น และแบมแบมยังถือได้ว่ามีอิทธิพลและมีชื่อเสียงอย่างมากในประเทศไทย บัญชีของเขาบน Twitter เป็นบัญชีของคนบันเทิงที่มีคนพูดถึงมากที่สุดของประเทศไทยในปี สองพันสิบเก้า และนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เขามีทั้งงานโฆษณา และได้เป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ชื่อดังต่างๆ รวมถึงได้ร่วมร้องเพลงและทำเพลงโฆษณาอีกด้วย อาทิเช่น เอ็ม วี เพลง Make It Right ของ Yamaha โดยแบมแบม GOT เซเว่น ร่วมกับ เจเจ กฤษณภูมิ ไมค์วริพร เบสณัฐสิทธิ์ กัปตันชลธรและอัดอวัช โฆษณาไส้กรอก ซี พี เป็นพรีเซนเตอร์ เอ เอ เอส ร่วมกับลิซ่า รวมถึงพรีเซนเตอร์โทรศัพท์มือถือ vivo ที่ทั้งสองงานมีงานจัดแฟนมิทติ้งที่ไทยอีกด้วย ปลายปี สองพันยี่สิบ เขายังได้เป็น brand ambassador คนใหม่ของเกม The Sims สี่ อีกด้วย โฆษณาเครื่องดื่ม บี เค พร้อมเพลง Beat Your Best ที่แต่งเองร้องเอง Produce เองอีกด้วย และล่าสุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยังได้เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ วาย เอส แอล Beauty Muse Thailand หรือแบรนด์เครื่องสำอาง Yves Saint Laurent เขายังได้สานต่อความร่วมมือกับ ยูนิเซฟ ประเทศไทย โดยเข้าร่วม Virtual Concert Love Delivery Fest เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบ เพื่อเป็นกระบอกเสียงช่วยเหลือครอบครัว ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และยังมีแคมเปญ The Sound of Happiness กับกรมสุขภาพจิตและ Joox Thailand โดยมุ่งเป้าไปที่วัยรุ่น ในส่วนของผลงานเพลง ยังได้มาร่วม featuring กับแรปเปอร์ชื่อดังของไทยอย่าง God Fucking Hero ในเพลง Do You พร้อมทั้งร่วมเขียนเนื้อร้องและเมโลดี้อีกด้วย และในปี สองพันยี่สิบ กับเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องอ้ายคนหล่อลวง แบมแบมก็ได้ร้องเพลงประกอบในเพลง พี่ไม่หล่อลวง เพลงนี้ยังได้รางวัล Song of the Year ในงาน Joox Thailand Music Award อีกด้วย เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ GOT เซเว่น ได้ปล่อยสตูดิโออัลบั้มที่สี่ของพวกเขา Breath of Love Last Piece พร้อมกับนำมาโดยซิงเกิล Last Piece และซิงเกิลที่ปล่อยออกมาก่อน Breath ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ก่อนที่เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในวันที่ สิบ มกราคม เจ วาย พี ก็ประกาศว่าสัญญาทุกคนในวงกำลังจะหมดลง ซึ่ง สาม วันก่อนหน้านั้นก็เริ่มมีข่าวลือหนาหูถึงการย้ายสังกัดของยูคยอม ไปต้นสังกัดใหม่อย่าง เอ โอ เอ็ม จี ก่อนที่ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม เจ วาย พี จะออกประกาศอย่างเป็นทางการว่าสมาชิกทุกคน GOT เซเว่น จะไม่ต่อสัญญาที่กำลังจะหมดลงในวันที่ สิบเก้า มกราคม ก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายกันไปคนละสังกัด หลังจากที่สมาชิกคนอื่นๆทยอยกันเปิดตัว เหล่าอากาเซ่ก็รอคอยการเปิดตัวของแบมแบมกับต้นสังกัดใหม่ และในวันที่ สี่ มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด แบมแบมได้เปิดตัวกับ Abyss Company พร้อมทั้งเปิดตัวช่องทางการติดตามใหม่ของเขาร่วมกับต้นสังกัดใหม่ทั้ง Facebook Twitter Instagram และ YouTube ซึ่งตอนนี้ช่องของแบมแบมในชื่อ แบมแบม Space ก็มีคน Subscribe เกินกว่า เจ็ดแสน คนเข้าไปแล้ว ล่าสุด แบมแบมได้เดบิวต์เดี่ยวในมินิอัลบั้ม riBBon ในเพลงไตเติ้ลชื่อเดียวกัน ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด ไปติดตามมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงกันได้เลย กว่าจะถึงวันนี้ได้มันไม่ง่ายเลย จากวันแรกที่เขาก้าวเดินตามความฝัน เริ่มต้นเรียนเต้น เรียนร้องเพลง ก่อนจะเดบิวต์เป็นศิลปิน และมีชื่อเสียงอย่างทุกวันนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้ เขาต้องอดทน ตั้งใจ ผ่านอุปสรรคมากมาย ฝึกซ้อมฝึกฝนในวงการเพลง K-pop ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในวงการที่มีการแข่งขันสูงที่สุด ต้องบอกเลยว่าเด็กหนุ่มคนนี้เดินทางมาไกลจริงๆ ตอนนี้เราพูดได้เต็มปากแล้วว่าแบมแบมคือศิลปินตัวจริง เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของแบมแบม GOT เซเว่น หรือกันต์พิมุกต์ ภูวกุล นี่เป็นแค่เรื่องราวส่วนหนึ่งที่เรารวบรวมมาเท่านั้น ต้องบอกเลยว่าแบมแบมเป็นอีกหนึ่งศิลปินไทยที่สร้างชื่อเสียงในระดับโลก และอย่าลืมติดตามผลงานต่อๆไปของแบมแบมกันด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชม หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาที่นี้ด้วย ใครอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรอีก คอมเมนต์บอกกันได้ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ทุกช่องทางของเรา กด subscribe ช่องโอติ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อันยอง
เจ้าเอ๋ยเคยรู้หรือไม่ ตรงนี้ยังมีใคร